อ่ะอันนี้ปั่นสุด Lucky Glove อะมากูมาอีกหนึ่งตีฟละไม่ไงสัตว์อุ้ยเอาแล้วเอ้ยตีฟก่อนนี้ได้เดี๋ยวก่อนนะ อันเนี้ยได้ตีฟนะครับ อันนี้ได้ตีฟนะ ไปเก่งซะแล้วไง
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง 10 เดือน หรือช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop เกาะหน่วยป้องกันเล่นยังครับ ยังครับ หาไม่เจอ นาตบแถวหลังอย่างกันนุ่น นาโอ้โห นาเขาเล่น กระโดดหลังได้เหรอเขาเล่นแต่แก๊ส5กันธรรมดาไอ้เหี้ยนาโดดนี่เลิกเล่นได้แล้ว
เฮ้ย2-1ไม่มีอาร์คเบน
โอ้ยมีอะไรมันๆปั่นๆเลยอ่ะ
เออผมไม่ได้เลยเว้ยได้แต่เฮียอันมัดธรรมดาเฮียอันนี้ละปั่นสุดแล้วแต่
อ่ะอันนี้ปั่นสุด Lucky Glove อะมา ไม่มีฟินีว่ะผมอยากได้ฟินีที่พี่ดีสุดใน item 2ชิ้น แต่ว่าไม่เอามันไม่หาภูมิ2อันก็ไม่มีสัตว์อยากโยน
พี่โดนบิ๊กแข้งเลเซอร์ผมอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะ Lucky Glove นี่โชจิน2อันนี่ lucky เหรอลูเชียน double โชจินว่าไง
ก็ดีอยู่ปะ
<laughs> Beautiful the light หมัดทุกตัวทั้งเกมครับ <laughs> เคยเล่นแล้วดีรอบหนึ่งตอนเซตที่แล้วอะ ก็หายทูม2อันเชียงเลเซอร์จะมีโลได้เวล รีบล็อกคาว item 2ชิ้น level up level up เงินหมดละ level up 2คน
ไม่ได้อีคอนเลยเว้ยอุตส่าห์แบบโลทิโลหาด้วย
พี่มีเลยแต่พี่ไม่เอา
ไม่ดีอีคอนตั้งผมไม่มีเลยเว้ย ผมมีแต่เฮอะไรก็ไม่รู้
ไฟสูตรมีมังกรนี่ครับเล่นแบบเก่งและหาให้ดูนะครับ นี่ยังหาไม่พอเหรอฮะพวกเหี้ยสัตว์ต้องการคุยอะไรเฮ้ยทิปโกปื้อเอ้ย Lucky Glove ไปเมื่อก่อน Lucky Glove มันให้1ตีโกบใช่ไหมทำไมมันถึงเปลี่ยนไปให้2หมัดแทนวะเผื่อคนไม่อยากได้อ๋อ
ใช่ เพื่อคนไม่อยากผสมไงเพื่อคนไม่อยากผสม
เราจะหยิบมาทำไม หยิบเอา item
ไม่รู้มันนะเออ
<laughs> ก็ถามกลับอะแล้วไม่อยากผสมเราจะหยิบมาทำไม5 6 7 8 win streak ตึงๆน้องๆนี่ไงเรามีโอกาส3พิษนี่ว่าบึมอะ ถ้าเกิดพี่บอยบอกได้2พิษแล้วจะได้พิษหนึ่งผมอยากได้อีกพิษหนึ่งเป็นในนั่นน่ะ Thief Glove 2อันนะ อยาก Wet Dream Lucky Glove ได้ปะมีใครเคยทำได้ปะ Wet Dream Lucky Glove อะอันแรก Lucky Glove อัน2 Thief Glove หรือไม่ก็อันแรก Thief Glove อัน2 Lucky Glove อะอะไรก็ได้ที่มัน Wet fucking Dream อะเผื่อมี Thief Glove ให้แท้งอยู่แล้วแล้วอยากทำของ damage เป็นไปได้เป็นไปได้ แค่ดูยืดหยุ่นไงเมาวัวนะผมได้อีก1 Thief Glove เคยได้ผมเคยเจอแต่เขาแตกที่4กูมาอีกหนึ่งตีบละไม่ไงสัตว์เอ้ยแล้ววัวจะสุ่มเซฟเฟอร์ทำไมเพื่อ เรามี10 บาทไม่ได้เนาะ7ต่อให้ชนะก็ไม่มี10 บาทอะต้องขายวัวเท่านั้นนะแต่ว่าวัวมันขาดแค่1ก็ไม่ขายแล้วกันหยิบธมัดครับ
พี่โดนผมมง
เคยได้อยู่ค่ะแต่
พี่ดูไงของพี่แข็ง
ของหนูอันแรกได้แผ่น นะมีรอยไปเลยเฮียพี่แข็ง
พี่โดนแน่
จะไม่รอดแน่เหรอ
แกไม่รอดแน่พี่โดนเลเซอร์ผมยิงแน่เอ๊ะต้อง3 ดาวอะไรจะเก่งมั้ง มันโดน nerf ไปแล้วด้วยเนี่ยไม่น่าเก่งเข้ามาก่อน
เคยได้อยู่แต่อันแรกได้แผ่นเบนซ์อันสอง Lucky Glove อันสามตีโกฟสองอันวิ่งเกม นี่ผมมี10 บาทไม่ได้อ่ะคุยอุ้ยเอาแล้วเอ้ยติ๊บก่อนนี้ได้เดี๋ยวก่อนนะ อันเนี้ยได้ตีฟนะครับอันนี้ได้ตีฟนะ ไปเก่งซะแล้วไงไปเก่งซะแล้ว ประตูอยู่หลังอยู่หน้าประตูแรกอยู่หลังเอ้ยแล้วนาซัตทำไมสุ่มบัตเทอร์เตอร์คุณซัวไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แทงใช่ไหมนาซัตเนี่ยสัตว์
ก็มันไม่ได้เดี๋ยวก็คงไม่ปะ
คุย
ไม่งั้นมันก็คงไม่มี augment stack on stack หรอก
<laughs> มาทางเวทดีมซะแล้ว เชื่อผมจำได้เลยเมื่อวานเพราะเมื่อวานผมได้ประตูนี้เป็นประตูแรกประตูวอยอ่ะก็คือให้ตีโกบมาเอา มันแหน่งนะเนี่ยบึมมันแหน่งนะมันเข้าข้างแหน่งนะครับนี่ผมกะนาซัตได้ของแทงไม่เป็นไรเอาไมแครี่สุดท้ายก็ไม่ได้เล่นมันอยู่เลย นาซัตตีกระจาย3ตีโกบวางกันบอยตึงปะ โคตรตึงอะ
ไม่รู้ผมจะให้เปอร์โลบิ๊กแข้งละ
<laughs>
บิ๊กแข้งมี4 ตัวสบายน่าจะได้อยู่น่าจะนะ
สโลโลดิสโลโลไอ้นั่นไปดิสโลโลแอดด้วยเลเน็กด้วยไงถ้าอยากชนะจริงๆนะต้องเล่นทางนั้นแทน
สโลอะไรได้สุดละ มันจะไม่ใช่บิดแข็งแบก
ก็ช่วยกันแบก หมิ่นละ
คนเรามันต้องเท่คนเดียวปะวะ เท่มีหลายตัวไม่เท่ไง
ถ้าแพ้หมดประตูสนุกไหมก็สนุกดีนะ แก้เบื่อได้ดี จริงผมอยากลงอินฟีมากเลยว่ะ ผมต้องขึ้นตั้ง2เวลอะ หรือไม่ก็ drop อาจจะต้อง drop มาสคอตปะแล้วไปเล่นอินฟีแล้วเชียนแลกแยกล่างข้างหลังผม drop มาสคอตแล้วกัน แล้วเชียนแยกล่าง แล้ว item ตีไปกันนะ ตีไปอัน ขอยัดแทงนะตีโกบ24 ชั่วโมงครับชื่อคลิป อินฟีแค่รอเชนก็มันยังไม่มาไงที่อยู่ยังไม่มาไงเราก็เล่นตอนที่เรามีแบบ Lucky Glove มาดิเอ้ยไม่ใช่อะไรนะตีโกบ2อันอะพิทเมย์อะแล้วกูใส่ทุกคนนะอะมาตีโกบเราก็แค่หยิบ Infinite Case มานะครับสบายสบาย สบายสบายข้าวเหนียวเค็มกึม เราขาดเชนเนาะเชนคนเดียวเลยเราจะได้อินฟี5ทีนี้อินฟี5เราคนที่เป็นอินฟีเราจะใส่ตีฟให้มันไม่ได้นะครับ <laughs> งั้นของมันเต็ม ไม่งั้นมันจะแยกร่างไม่ได้รอเลยผมรอเลยเหลือฮีโร่อ่ะบึมนี่ฮีโร่ผมมีโอกาสได้เอาตะมึบตุบตะลุมนะครับ บอลรู้จักตัวนี้ปะรู้จักตัวอะไรรู้จักตัวอะไร
บิดแข็ง
ตั้งใจโลอยู่ยาแก๊งเขากำลัง 3 ดาว
เนี่ยผมขาดตัวเดียวขาดตัวเดียวขาดตัวเดียว
บอลัง power สปุย
กูจะสามดาวทั้งกระดานเลยเฮีย
เออมันชนะเลเซอร์3ดาวเยอะเก่งด้วยมาหน่อยรุ่นพี่เชนมาแล้วว่ะรุ่นพี่เชน
เฮีย
ใครแยกล่างอันนี้น่าจะต้องเอาวูคงแยกล่างไปก่อนปะดีสุดเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า
เรียบร้อย
เอาตาสัญลักษณ์ให้วูคงไปก่อน
เรียบร้อย
แบะ
เรียบร้อย
แล้วเราก็เยือกคืออะไรวะเราเลือกตัวแยกล่างได้ก็ให้วูคงแยกล่าง
โลต่อด้วยโอ้โหไม่สน
ต้อง3ดาว3คนเนี่ยแอดเลเน็กบิ๊กแข็งอ่ะชนะคอมที่ชาเลนเจอร์ชอบเล่นนะแคทบอย
ใครเขาเล่นกันไอ้เฮียไม่ใช่กูไอ้สัตว์กูเน้นเลเซอร์ 6
ชาเลนเจอร์ไง ชาเลนเจอร์ชอบเล่น
ไม่มีอ่ะไม่รู้จัก
อุ๊ย
มันไม่เห็นมีในเว็บเลยใครเขาเล่นวะพี่กูถามจริง
ก็มันไม่มีในเว็บไงแต่ชาเลนเจอร์มันเล่นไงก็บอกคอมชาเลนเจอร์มันชอบเล่น แอดสโลโล
เก่งตรงไหนวะ
เก่งมันต้องแอดเลเน็กบิ๊กแข็ง3ตัวนี้นะต้อง3ตัวนี้ด้วยนะ3ดาวเก่งจัดประตูที่ดีต้องเป็นหน้า2หรือหน้า1หลัง1ส่วนตัวชอบหน้า2แล้วแต่คนชอบปะแค่บอยชอบไปแหละอ่ะลองถามความเป็นแคทบอย
ไม่รู้ว่าตัวหลังแม่งกากทุกตัวเลยไม่เห็นตัวไหนเก่งเลยเฮียแยกล่างออกมา
อ่ะก็ตอบดีๆก็แค่เขาแค่ถามว่าชอบประตูแบบไหนหน้า1หลัง 1
ชอบหลังสองคนตีนเนี่ย
เอ้าสัตว์
ไม่
เรากี้บอกหลังแยกมาไม่เห็นเก่งแต่ชอบหลัง 2
มันกากอ่ะไอ้แต่จะชอบหลังสองไงมันฮาดิ
<laughs> ผมมาชอบข้างหน้า2อันกูเอาอีกหมัดอ่ะ เรามีกี่ตีฟแล้ว1 2 3ผมจะเล่นแค่4พอแล้วมั้งคนดู4ตีฟก็พอแล้วมั้งไอ้เชี่ยถ้าอันนี้หมุนได้ตีฟโกฟมานะมึงไอ้สัตว์ ที่เหลือเราเก็บให้เอเรียวนะเอเรียวมีจอกเกาะกับใจแอนแล้วกันอันนี้ของเอเรียวไม่หมัดนี้ต้องทำตีฟนี่หว่า ก็เป็นจอกเกาะกับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันต้องให้เยอะสุดเท่าที่พี่จะทำได้ดิ <laughs> แต่เมื่อกี้ item ไอ item ที่เลือกชิ้นใหญ่มีโอกาสเป็นตีฟโกปะบึง
มีดิทำไมจะไม่มี
อ๋อพี่ไม่ได้อ่ะพี่ได้พี่ก็หยิบแล้วมาโดนหากรรม item ไปสัตว์แต่แอดควยเลย2
พี่โดน
IE สัตว์ ไอเดียวมันแรงไม่พอ
มันไม่คีร้อยไง
<laughs> สองอันมันก็ยังไม่ร้อยนี่95 อยู่เลย
เดี๋ยวผมใส่อันที่สามไง เนี่ยแรงก็แรงล่ะ
ว่ามัน3ตีป่ะเอ้ยมัน2 IE อะ ไอเทมแบบถึงกันนึงอะ
บิ๊กแข็งมันมีโอกาสแบบไล่ skill แล้วลดความเสียหาย100%ถ้าเอาอยากรู้ไง
ก็ hard ไง
ไม่มันถึงมันมีไหม
ไม่รู้ว่ะ
คือผมอยากรู้สมมติผมเบาแอดมินเพิ่มเวทมาเงี้ยแล้วแบบถึง 100% แม่งไล่
ก็ลองคลิกขวา คลิกขวาค้างที่มันไปเรื่อยๆ
มันไม่น่าถึงว่ะฮาร์ดผมมีแค่สองตัวไงมันไม่น่าสแปมจนถึงคือรู้ว่ามันเพิ่มได้แต่ก็คงไม่น่าถึง
เพราะถ้า100%มันก็คือไม่ลดไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงมันก็คือตอนไล่ skill ก็คือไม่ตายเออวูก็ได้ไงก็ถ้ามันถึงก็คือ
อมตะ เอ้ยอะไรเวล7กิน2ดาวเทเซกเตอร์ สัตว์ยิงกูล้มเป็นขี้เลยไม่ใช่เอาเก่งเกิน เขาหยิบอะไรมาวะอ๋อรีบวอล์คคาวแล้วก็รีบขึ้นเวลแล้วก็เทเซกเตอร์โลเฮียจิน2ดาวด่าน3เอาอะไรไปไหวอะ สีทอง
อุ้ยมีดูเล็ก
6 7มันเราอินฟี7ได้นะว่ะเพราะว่าเรามีเอาแอดฝากของเอเรียไปก่อนแล้วกันนะซันไฟกับนี่ไหม นี่ไงรีเดมแล้วหมัดนี้เก็บไว้
What the fuck
เดี๋ยวก็ ขึ้นเรื่องเดียวแล้วกัน
เจ๊กูโลเวล5ไว้ผม2ไว้ผม3ดาวก่อนเอกตันขอบคุณมาก เอกตันขาด3 2ตัวมีดูเล็กอยู่
เออว่ะประตูที่2เราผ่านมานี่ว่า33เดี๋ยวเหลือ43อ่ะถ้า43ไม่โผล่ก็ไม่มีแล้ว
แอปผมคีย์ร้อยแล้วพี่
สุดท้ายใส่อะไร <laughs> ควาย
ในบัตรอีกอัน
เล่นเป็น SR เลยแบบใส่เพิ่มที่ SR ใส่อะไรใส่ผ้าคลุม
แต่พระคุมในกระตอนโค
นี่ใส่หมัดก็ Y Tech กับไปนั่นไงบิ๊กแข้งไง
ใช่ไหมผมเล่นโอ้
โห แล้วผมได้เอสเรียวไอ้เหี้ย
โอเคผม โอเคผมชนะละ
ใช่กูก็ชนะเหมือนกัน
โอเคผมชนะละผมได้วอลวิกมาวิลเฟส
ผมขึ้นเวลวะ ขึ้นเวลแล้วลงอินฟิ7อ่ะ แล้วเอาเอสเรียวมาแยกล่าง แล้วเอสเรียวใส่นี่ Let's go boy
นี่คอมแห่อะไรวะเนี่ย
โอ้ ก็คอมเลเซอร์ไงควายมันก็คือคอมเลเซอร์ไอ้สัส งงอะไรวะ
เฮียโลหมดตัวสุดยอดเลย3ดาวเพียบเฮียอยากจะเล่นซูเปอร์ไอ้สัตว์
ไหน augment ตีฟโก ไม่มีอ่ะตอนนั้นเป็นฮีโร่ไง รอบหน้ามีโอกาสเจอประตูนะ ทำไมคนนี้เขาเพิ่งหยิบ Underground มาเลยทำไมเขาไม่เห็นเก็บของอ่ะ เออใช่เขาเพิ่งไอ้นี่ปะ cash out Underground มาปะนะ สัตว์โดนมหากรรมประตูกูมหากรรมเปิดประตูดูดาว ล้านดวงนึกว่าจะใส่ตีประตูมีเอสเลียว ให้มัน item perfect หน่อยเหอะแล้วเดี๋ยวตัวแยกล่างมันก็แยกออกมาอยู่แล้วไง เราจะไปอะไรเยอะแยะ เราจะไป content อย่างเดียวเลยอ่ะ ประตูไม่มาว่ะคนดูจริงผมเอาวัวออกได้นะแต่ผมอยากได้แท้งอ่ะก็เก็บไว้ก่อนตอนนี้วัวไม่ได้เลยมันควรเป็น เอสเรียวนี้ตัวนี่ผมไม่ได้เล่นนานมากอินฟี7พี่ชอบเล่นแค่5 7มันกระจอก7เดี๋ยวต้องหาฟีเดนมาแปลงตรงนี้ไว้การเลนแทนลิงยังไม่มีเลยการเลนนะครับไอเทมผมกี่ตัววะนะ1 2 3 4 5 6 7 7ตัว ถ้านับชิ้นก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ชิ้นนะ <laughs> ไอเทมกูมีเป็นล้าน ฆ่ามันดิไอ้ขบึมคาวงึม คาราลืมเอาโดรนมายิงหัวมันจึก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 มีวอลวิกกันนั่นปะเวลเฟสมันบัฟมานะเออนะเวลเฟสอะบัฟมา
ไม่รู้ผมหยิบผมเจอวอลวิผมหยิบเลยผมไม่สนด้วยว่ามันคือเวลเฟสหรือเป็นอู้
มีใครหยิบไปมาบ้างวอลวิกเฮเลลแบก เวโก้ซับ แล้วกดแบก เอโซแบกนูนูซับ แล้วก็ผมเอ็ดเรียว
เอ้ยเอาแล้วมึงโดนกู เดียว8แป๊บ
พี่ cash out มาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ กูไม่ได้ cash out กูเล่นธรรมดาธรรมดาเลยอันนี้แบบใสๆเลยแบบตาใสเลยตาใสเลยเทพแล้ววัวสุ่มเฮียอะไรสองซีเอาเชนมาแยกแล้วกันจะได้ protect เอเรียวได้นี่ไงผมได้นี่มาไง Lucky Gloves อะก็ได้ติปโกบก็ได้หมัดมาสองอันบอยมันกำลังเลเซอร์6ว่ะ cast แล้วตัดฮิว ตัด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 อยากใส่โชจินเล็กเดียวเลยวะ แคดิก แคดิก โอ้แคดเดียสัตว์ <laughs> อีกตัว damage 5,600อีกตัว damage 5,300มาสัตว์ damage เรียวตึงๆเรียวหน่วยหัวค่าซื้อไว้ขึ้นเรื่องเดียวแทนดาวเยอะจังครับปล่อยมันดิตัวเทคอะสนใจคุยอะไรฮะไอคนดูไม่อยากโดนเลียวหน้าแยกล่างปะ คนดูผมอยากโยนว่ะขออนุญาตผมจะทำให้ดูนะว่าเลียวหน้าแยกล่างเนี่ยสว่างมาขนาดไหน เดี๋ยวผมทำให้ดู ไป
ที่จริงมันมีวิธีทำให้มันไม่เล็งตัวเดียวกันอยู่ปะ
นี่ไงพี่ยืนแถวหน้าให้มันเบียดแล้วให้ตัวหนึ่งไปเกิดด้านหลัง
มี ใช่มันต้องทำอย่างนั้นแน่
แบบตายไปแล้วสัตว์ทั้งเลียวหน้าจริงทั้งเลียวหน้าปลอม เอ้ยผมกลับมาแพ้ไอ้จินคนนี้อีกแล้วสัตว์ <laughs> ไม่มีภาพสู้พี่เขาเลยกลับมาแพ้พี่จินคนนี้อีกแล้วเราเวล9ก่อนนะครับเปลี่ยนตัวปุ๊บแพ้เลยแพ้ดิเมื่อกี้มันตี้กายภาพอะเนี่ย <laughs> ตี้กายภาพเป็นจิน 4,000 อะแล้วผมลงคุ้มครองเอาอะไรไปสู้ฟินิเจ๊ โอยาโชจินอัลติเมทเอสเลียวเอียว
โดนกูไอสัตว์ดี
ชื่ออะไรชื่ออะไร เหี้ยอะไรวะมันเนี่ยแต่ถามก็ไม่พูดเหี้ยอะไรโดนกูแล้วก็ขำขำขำอยู่คนเดียวเสื้อช็อตป่ะอันสุดท้าย6
แอดไอสาวไออีไง
กับ 4กำลังขึ้นเวลขึ้นเวล
สามดาวทุกตัวเลยซูเปอร์ใช่ไหม
โนมอหมัดหมัดไม่มาแล้วว่าโอ้ยผมโดนยิงมานาเอาแต่โดนแค่ตัวร่างปลอมแล้วผมโชจินแล้วผมตัดฮิวมา อัลติเมทเอสเรียวที่มีตัดฮิวทั้งโซสตรอง มีคนจะจิน3ไม่คนนั้นแหละคนนั้นแหละขาด3ตัวนะปล่อยเขาไป ขึ้นเวลได้แล้วนะครับขึ้นไปเลยแล้วค่อยเก็บตังค์ทีหนึ่ง แล้วตกลงมันเก่งไม่แน่ไอสัตว์ลิวหน้าเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูผลงานแม่งเลย damage 1,000อีกตัวหนึ่ง200 200คืออะไรวะนี่ damage 200คืออะไรครับ
เกิดมาแล้วก็ตายห่าไปเลย
<laughs> เป็นแค่แทงตัวหนึ่งอ่ะลิวหน้าแยกล่าง ไอตัวแยกล่างต้องเก่งดิวะ มันอินปี7เลยนะเว้ยเลือดตั้งกี่เปอร์เซ็นต์
แต่เลือดมันน้อยไง
85นะน้อยตรงไหน มี3ชิ้นนี่มีวงบล็อกด้วยเออ
มันไม่ได้สุ่มออกมาเป็นวอลม็อกทุกรอบซะหน่อยพี่
เก่งๆหน่อย เก่งๆหน่อยตัวแยกล่างแยกตัวล่างแยกผมแบบตึงๆตึงๆไม่มี200ก็เดินไปออโต้ละตาย เนี่ยมันเพิ่มแล้วนี่ไงนะตัวย่างแยกเรา1,000
โอ้ไม่ได้ว่ะพี่เวทบิดแข้งผมไป440กว่าลดความเสียหายแค่80เลย
แล้วก็จบเฟสสู้เลยเลย
แพ้แล้วก็ตายแล้วก็แพ้มันก็แบบไม่น่าถึงน่าจะสเกลไว้ดีเหมือนแบบ ยิงยิงยิงเขาเรียกอะไรน้อยๆจะเพิ่มเยอะอารมณ์เหมือนสเกลเจาะเกาะ PML มีเปอร์เซ็นต์เยอะก็ไม่ค่อยช่วยอะไร
แต่แคทเนี่ย ลงซุปเปอร์ดิเห็นตัวละครแล้วลงซุปเปอร์ดิ
ก็อยู่ ก็ใช่ไงบอกแล้วเรื่องอย่างเราเล่นซุปเปอร์
3 ดาว <laughs> ตัวเลี่ยมทองตัวการเล่นแทนวัวไปเดินแทนเลียวหน้าก็เต็มคอมแล้วใช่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  แต่ถ้าอยากฮาก็นูนู2ตัว แต่ผมเคยเล่นไปแล้วนี่นูนูแยกล่าง ถ้าฮาอยู่ วิเชียเกือบแพ้แคทบอยสัตว์
ต่อให้ไม่ลงซูเปอร์นะ
<laughs> มันปากดีอะบอกต่อให้มึงลองลงเบิร์ดดิกูว่าพี่ว่ามึง
ก็แพ้เหมือนเดิม
ตายเร็วกูตายเร็วกว่าเดิมอีก
แพ้เหมือนเดิม
ทูมเหรอผมว่าทูมมาทำอะไรนี้ทูมมาทำอะไรนี้
ผมมีบอลเหรอฮ่าฮ่า
เอาจริงทูมเนี่ยผมสามารถ หยิบอินฟีได้นะแล้วผมลด
ตายได้เลยเซอร์คอป
ตัวอื่นนะ
ไม่ได้เกมกาก
ไม่ได้
ไม่อะไรมีบอลเลยกัน
ออกฟอร์ดเหรอออกฟอร์ดได้ปะ ออกฟอร์ดดีสุดอะจริงไม่ก็ตาดีเฟนเดอร์ ก็คือเราโอเวอร์ออตาดีเฟนเดอร์ก็ได้โอเวอร์ออไปเลย อ่ะ กูมีทั้ง คุ้มครองมีทั้งองคลักษ์เทคอย่างละสอง อ่ะจินคนนี้ผมจะสู้ได้ยัง กูสู้มึงไม่ได้มาหลายทีแล้ว ได้ยัง กูมีลิวน่าสองตัวจะสู้ได้ยัง เออ เฮียสู้ได้ที สัตว์แพ้แม่งอยู่คนเดียว <laughs> ลิวน่าคอม
เนี่ยบิ๊กแข้งเบียร์เดอะเวอร์ตื้อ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 
ไหวอะ
ไปก็เฮียแล้วพี่
เออ
ไอ้เหี้ยค่ายทองไม่ได้เหมือนกันนะ
<laughs>
อุดเมจมีแข้ง 5,000 ด้วย
โดรนไม่ยอมตัดหิวให้ผมวะไอ้บอยลิวน่า5คอมของพี่อะ ลิวน่าผมเป็นเมกเป็นทรยศเป็นคุ้มครอง
ไอพี่เห็นยาโอผมเปล่า
เป็น องครักษ์แล้วก็เป็นอินฟินิตไหนโอไปแล้ว <laughs> เอล4คอมเหรอ เฮ้ยพี่เยอะกว่าลิวน่า5เทรล
เนี่ยผมตังไม่พอ48 บาทผมจะอัพเวลลงหมอนไม่ได้ จน
จัดการมัน double ultimate เอสเลียว double ลิวน่า จี แน่จีคนละคนเห็นไหมพี่ position พี่เบส หายละแม่งเหลือลิวน่าตัวเดียว เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ย อุ้ยลอง2ดาวกัน เมื่อไหร่มันจะฟรีโลให้กูสักตัววะอ่ะเดี๋ยวผมไปโล61นะ
เฮ้ยขอตังค์เยอะๆขอตังค์100,000
61คือจุดที่เราต้องโลนะจริงผมไม่ลง
เร็วเร็ว อัพเวล
ผมจริงผมควรล่นไอ้นี่นะเดี๋ยวรอก่อนมันยังช้าอยู่อะผมควรล่นอินฟีไว้7มันปัญญาอ่อนอะต้องเอาเทียบออกนะซามิล่าลงเทียซ่าลงเอาลูเชียนออกอะไรเงี้ยเหลือ5ลงเอ็กโคลงแทงเพิ่ม
ขอตังค์เยอะๆหน่อย อยาก44 บาท
ธง ได้
40ได้
เฮียนั้นเอ็กโค3ดาวไปแล้วสัตว์ อะไรอ่ะ ไม่เจออะไรเลยที่เล่น
แต่จีนมันจะระเบิดแล้วนี่
มันโลหาตีบาททุกตัวเหมือนเจ็ดบอยวันนั้นแล้วมันไม่เจอจินเว้ย ข้างหลังมันมีซามิล่า2 ดาวมันมีเฮียนู้นเต็มไปหมดเลย
ผมแต่ไม่แต่ผมมีแพนเบนซ์เนี่ย ผมเล่นเพราะผมมีแพนเบนซ์
อ๋อเออ
ผมเล่น
โหดูผมโดนเอโซระเบิดบอร์ดมาเลย
แต่ไอโคมัน3 ดาวนี่โอกาสชนะมันก็เยอะอยู่ปะ
เฮียแต่ไม่เล่นเรียวผมหายไปหมดตอนนี้คือไม่มีใครเวล9เลยนะ4 คนสุดท้ายอ่ะ มีกูเวล9อยู่คนเดียวสัส ไม่มีซักตัว ล่นเหลือเอ็น4 5ฟิเดนก็ไม่เจอไอสัตว์ไอโค3 ดาวนี่ว่ะ โอ้ยโคมันเป็นไอ้นี่ด้วยว่ะ
เออมันเจอเอโค3 ดาวแทน
ไม่มันเป็นเอ็กโคนั่นเด้อออกฟอร์ดอะ เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวโอเคพี่ชนะเฮ้ยสัตว์โล่ชนะปะเนี่ยโล่อยู่กี่ปีเนี่ย ตายไปเฮีย
ระเบิดตุ้มตายหมด
นี่ไงเบิร์ดตุ้มเฮียอะไรนั่นมันออกเมนไอสัตว์
ไม่อันนี้ก็ระเบิดแต่ระเบิดไม่แรงเท่าเฉย
อ๋อ
ๆระเบิดไม่กว้างเฉยๆไม่กว้างไม่แรงเท่า
มาเดี๋ยวกูซามิล่า3แทนนะ แน่ฟิดเดิลผมมาละไอ้ที่เพิ่งจะมา ฟิดเดิลตัวเดียวก็เก่งกว่าอยู่ดีอะถ้าถามผมอะ ถ้าว่าการตามตรงแล้วอะ
เวฟมันบัฟอะไรมา
มาโดนฟิดเดิล2ตัว ยืนเป็นทีตัวที ยื้อเขาลุก ยื้อเขาลุกฟิดเดิล ยื้อฟิดเดิลสุ่ม Statikk Shiv นี่คืออะไรวะ What the fuck แหละ จะสุ่ม Statikk Shiv กูจะรู้อะ
ไม่เดี๋ยวนะแล้วไอ้ที่นั่นมันชนะใครวะ
ฟิดเดิลอีกตัว มีซามิล่าปะไม่มีเอเรียวก็ไม่มีไอ้สัตว์ไม่มีอะไรซักอย่าง
เหี้ยมันหยิบออกฟอร์ส
ผมมาทงกัน
หยิบถ้ามันหยิบออกฟอร์สหยิบตัววะ อ๋อฟิดเดิลมันหยิบฟิดเดิล
เราไข่วัวแล้วใส่เลี้ยวหน้าเอามาตีให้นี่ปะ
เป็นไงเดี๋ยวผมมีทุกอย่าง
นี่ไงกาเลมผมส่องละ แล้วก็ไข่วัว เอ้าผมลืมซื้อแพนทีออนไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเป็นทุกคอมแล้ว
โอ้เขามาชาเอ้ยกดซื้อผิดตัวเขามาชาแต่เขามาทีเดียวขอบคุณครับพวกมึงโดนกู ไอ้สัตว์อ๋อมันไอ้เบลเวตนี่เบลเวตสู้ยากอ่ะมันตัดฮิวอ่ะ
มันเบลเวตออกฟอร์สทำไมนะ อ๋อมันหยิบฟิดเดิลมานี่หว่ามันไม่ได้
อีฟิดเดนฟิดเดน2 ดาว
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเอโซอ่ะ
เอโซแบก
โอ้ เชี่ยแผลว่ะ เชี่ยผมไม่มีภาพเลยอ่ะ Don't have a picture
ไม่เป็นไรพี่มัน don't have a picture กับผมเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้แต่ผมชนะมันทุกรอบนะผมไม่รู้ว่ามันได้อะไรมาเพิ่มอะรอบหน้าจะสู้ได้ไม่รู้ไง
เฮ้ย ผมต้องลงไอ้นี่ว่ะ ชื่ออะไรนะองครักษ์อ่ะคือผมมี ไม่ใช่องครักษ์ ต้านเวทอ่ะ กาเลนลงไปไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ ไพนอนพี่น่ารักปะ
ซีซี
มันไม่ซีซีมันก็เท่านั้นอ่ะมันโดน damage เวทแรงไปอ่ะ
ผมเรา <laughs> เชื่อเราเอโซหลบเลยเว้ยตอนแรกมาอยู่ฝั่งซ้าย
หลบอะไรวะมีอะไรหลบเลย
หลบบิ๊กแข็งบิ๊กแข็งไม่ชอบวิ่งเข้าไปต่อย
ต่อยแล้วโดนจิ้มอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าผมก็ตั้งแบบยืนโง่ๆเป็นแพรธรรมดาอยู่ดีผมก็ไม่รู้อะ
พี่โดนจิ้มล้มหมดเลยอุ้ยโอ้โหชนะอยู่ หนาปะ <laughs> โดนจิ้มตายเฮีย บอกแล้วมันคอม challenger เล่นบึ้มไม่เชื่อพี่ คาดเดียวที่เราจะชนะแคทบอยง่ายๆก็น่าจะต้อง ซามิล่า3อ่ะยังขาดอีก2ตัว
ผมอยากขึ้น9พี่ลง บอลเลอร์เพิ่มตังค์มาได้ไหมเอาตังค์เยอะๆเอาตังค์แบบล้านหนึ่ง
มีตีปะอ๋อไม่มีตี ที่เชนของมันเต็มไปแล้วใช่ไหมตัวหน้าใครของไม่เต็มวะ อิโคกับตีฟ เต็มหมดแล้วอะของบัฟก็ไม่มีแล้วฮ่า บอยขอซามิล่าอย่าซื้อดาบ
ผมซื้อดักอยู่ดักแจ็คกับพี่ดมดักแจ็คแล้ว
เสียใจว่ะ ไอ้เชลาดูมันสุ่มให้พี่ไอ้สองคลิปโกบอะแม่งสุ่มธงสองอันนั่นอะไอ้ลอยอะไอ้สัตว์
พี่ดูผมดักแจ็ค
การมัน double เอสเลียวตัดฮิว ตลอดไป เย้ชนะแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลยหนุ่มโดรน
ไม่มีฮิวไอ้นี่ไม่มีฮิวเลยถ้าไปแบบฮิวอะไรเงี้ยน่าจะไหว
เจอ Lucky Gloves พี่เข้าไป บึมว่าไงแม้ผมพูดให้ดูแล้วนะว่าอินฟี5เก่งกว่า7เสมอ7แม่งสวะไอ้เหี้ยอันนี้คือเราลง5นะเราเพิ่มอะไรวะเราเพิ่มซามิล่าไปเราได้โชว์ช็อตด้วยแถมเอาซามิล่ามาแบบมาฆ่าคนที่แบบเลือดต่ำๆแล้วไป execute ทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ฟิดเดิลแยกล่างเก่งเสมอ7ควรมีสัก3ประตูโกงไง ถ้า3ประตูต้องเลือดเท่ากับ5อ่ะต้องเลือดเท่ากับ5เลือดเท่ากัน damage เท่ากับ5แล้วก็มี3ประตูแทนโกงไปปะผมมองว่ามันโกงไปวะด้วยความที่มันแปลงสายได้อะ มันแปลงสายได้อะถ้ามันแปลงสายไม่ได้อะมันจะเฉยๆเว้ยอันนี้มันเสือกแปลงสายได้อะ